สวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
สวัสดีครับ อ่ะ
นะฮะกลับมาพบกันกับ BGFC Out Break
ครับ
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 ผม
ผม
นะฮะเทปนี้อยู่กับพี่บอยศุภชัยคมศิลป์
เอ้
สวัสดีครับพี่บอย
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับพี่
พี่บอย
ครับ สวัสดีครับ
บอยอ่า
นะฮะ
ไหว้กันหลาย ๆ รอบ
เรียกว่าเป็นแบ็กซ้ายหน้ามนคนเดิม
ครับผมจะผ่านไปกี่ปีกี่ปีก็
นะฮะ
ครับผม
ยังหนุ่มเหมือนเดิม
ครับผม
นี่
สาธุ
แบ็คซ้ายพ่อลูกอ่อน
ตามที่เป๊ะ
นะฮะ
ครับผม
วันนี้นะฮะเราอยู่กับพี่บอยศุภชัย
ครับผม
ครับ
นะครับผมไม่ได้มาร่วมแจมนานเหมือนกันนะ
นานแล้วนานแล้ว
นี่
นะครับผมพี่บอย
ตอนนี้ก็จะเห็น
ครับอ่าเหมือนเดิมหน้าเรานะเออ
ตอนนี้ก็จะเห็น
กวนตีนไงก็กวนตีนอย่างนั้นนะเออ
พี่บอยในสนามเนี่ยเรียก
เออ
ครับ
ว่าบ่อยบ่อยแล้ว
ครับผม
ครับผม
นะครับ เพราะว่าตำแหน่งตัวจริงแบ็กซ้ายเนี่ยตอนนี้เรียกว่าพี่บอยเนี่ยมามาเรื่อยๆแล้วตอนนี้
นี่
ครับ
นะฮะเห็นพี่บอยพี่บอยมาเรื่อย
เพราะว่ามีคนเดียวไงเออ
สรุปคือมีคนเดียว ไม่ใช
ถาม่เจ้าตัวดีกว่า
ฟอร์มดีฟอร์มดี
ครับผม
หลังจากเหมือนเป็นเขาเรียกว่า สุนัขเก้าชีวิต
นี่
ใช่ไหมครับ
แมวเปล่า
แมวแมวพี่
แมวแมวเก้าชีวิตครับ
แมวฮะอ่า
ครับ
สองรอบแล้ว
สองดอกฮะสองดอกฮะ
เออ
จับจำมาแล้วนี่จำแล้วเนี่ย
แมวเก้าชีวิตครับ
ครับ
ครับ
ตอนนี้กลับมาโลดแล่นในผืนผ้าใบอีกแล้ว
อ่า
นะครับผมฮะ
อะไรคือ
ผืนหญ้าผ้าใบมันคือเวทีมวย
ผืนหญ้า
เออ
เป็นนักบอล
ไอ้ยังไงเนี่ย
พวกมึงก็ไม่ไม่
นักบอลไม่ใช่นักมวย
ไม่สวนให้กูเลย
เออ
นะ
เออ
ตอนนี้กลับมาโลดแล่นอีกแล้ว
ครับผม
ครับ
ถามเจ้าตัวดีกว่าว่าความรู้สึก
ครับผม
ครับ
เป็นไงบ้าง
อ่าพี่บอยเป็นไงบ้างพี่
อ่าครับเป็นไงบ้างครับ
กิน
อ่าก็ดีครับก็วิ่งบนผืนผ้าใบ
นี่
เออ
นี่ก็ตลกนี่
นี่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 
ก็
ครับ
ก็รู้สึกดีครับได้ทำงานที่รักก็คิดว่า มีโอกาสก็อยากจะขยายเวลาการเล่นให้มันไปต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
อืม
พยายามรักษามาตรฐานไว้แล้วก็พยายามเล่นกับน้องๆเนี่ยคือฟุตบอลมันเปลี่ยนไปเราก็พยายามจะจอยกับคนอื่นดูพี่ดิต้องเล่นคู่กับเต๋าอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
อ่า
โอ้โหพ่อกับลูกหรือเปล่า แต่มันก็เราก็ต้องพยายามปรับตัวเองให้เข้ากับน้องครับศึกษา
ครับ
ครับ
ซึ่งกันและกันก็พยายามทำผลงานให้ดีครับ
อืม
อืม
ทั้งการฝึกซ้อมแล้วก็การแข่งขันด้วยครับผม
อืม
ตอนนี้เข้าเลขอะไรนะฮะ
เอ่อตอนนี้ยี่สิบห้าครับ
อ่า
ก็สบายนะวิ่งได้อีกหลายปี
ก็กำลังเบญจเพส
อ่านะฮะระวังหน่อยแล้วกันช่วงนี้นะครับอุบัติเหตุอุบัติเหตุนะครับ ครบเบญจเพสพอดี
มันมี มันมีปัญหาไหมครับกับอายุอะฮะ
กับอายุมีปัญหาสำหรับคนอื่นที่เขา เขาคิดว่าตรงนี้มันเป็นปัญหาแต่มัน
นี่
อ่
ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับ
นี่นี่
า
เราครับผม
ครับผม
เราเต็มที่เหมือนเดิม
คือ
เออเขาลูกสองแล้วอะ
เฮ้ย
เออเฮ้ยลูกคนเดียว
คนละอย่าง
คนเดียวสิ
อันนั้นภรรยาที่สองอ่ะ
สี่คนแล้ว
ไม่ใช่
น้าคนเดียวโอ้
เอาเหรอ
คนเดียวคนเดียวทุกอย่าง
คนเดียวทุกอย่างคน
เอาคนเดียวทุกอย่าง
ครับผม
เดียวคนเดียวนะครับฮะ
ครับ
ถามพี่บอย
ครับ
ครับ
เรื่องของเขาเรียกว่าการวิ่งครบ เก้าสิบ นาที
อืม
อืม
ตอนนี้ยังไหวอยู่ใช่ไหมพี่บอย
ครบครับ
ครบแน่นอน
ครับ
ไม่มีไม่มีหอบไม่มีอะไร
ได้ครับ
คือเหมือนเดิม
อืม
ครับ เรื่อง
ก็วิ่งบ้างไม่วิ่งบ้าง
ก็อย่างที่บอกว่าคือ
มันต้องวิ่งเลยในสนาม
อ๋อต้องวิ่งตลอด
อย่างอายุเยอะขึ้นเนี่ย
เออ
อือฮึ
พยายามจะทำให้เรื่องปัญหาการฟิตเนสเนี่ยให้มัน
อือฮึ
ได้คงที่แต่ว่า
ครับผม
อืม
อืม
อยู่ที่ฟอร์มการเล่นมากกว่าที่แบบเราจะรักษามันได้หรือเปล่า
อ
อ๋อ
ครับ
ืม
มีเคล็ดลับไหมพี่
อย่าอย่าให้คนอื่นมาว่าเราได้ว่าว่าประสิทธิภาพเราลดลงเพราะ
อ่า
นี่
อายุเรา
อือฮึ
มากขึ้น
ตรงตรงไหนที่แบบยังแบบเล่นมาจนถึงป่านนี้ตรงไหนที่เรียกว่าเป็นจุดเด่นของตัวเองและเป็นจุดด้อยของตัวเองมองตัวเองได้ไหม
ครับ พี่คิดว่าถ้าจุดเด่นคือพี่เป็นคนเล่นบอลไม่ยากเท่าไหร่
ครับ
อ่าถูกถูกต้องอันนี้
เออเล่นง่าย
ใช่ใช่
ให้แล้วก็ไปอะไรเงี้ย
อ่า
แล้ว
อืม
เล่นง่ายๆ
ก็ไม่ค่อยยากเออ
ครับ
ส่วนจุดด้อยคิดว่าคงเป็นเรื่องเกมรับ
อ่าฮะ
เกมรับที่ยังไม่ค่อยดี
อ๋อแต่พี่เล่นแบ็คไม่ใช่เหรอพี่
อืม
ใช่ ไม่ใช่แต่ว่า
ไม่ครับ
บุกไงแบ็คบุกแบ็
แบ็คสไตล์สไตล์
อ๋อ
คบุกไง
เราแบบว่า
อ่า
เออ
ก็อย่าง
เออ
เออ
จังหวะ
มึงดูบอลไหมเนี่ย
เอ
เออ
อ
จังหวะที่จะต้องขึ้น
ครับ
แต่มันก็เออใช่คือ
มาเติมช่วยช่วยริมเส้นไง
ครับ
แบบว่าแบ็คมันก็มีหลายสไตล์ไง
ครับ
ครับ
เออแต่ของเราเป็นแบบออกแนวนี้
อ่า
อืม
เออไม่ได้เป็นแบบถึกๆแบบ
ครับ
อ่า
เออ อะไรเงี้ยไง
ใช่
อืม
แบบ
คือใช้สมองเล่นแต่ก็ต้องใช้กำลังด้วยนะ
นี่
ครับ
อ่า
ครับ
แต่ดูจากประสบการณ์ของพี่บอยแล้วช่วยทีม
ครับ
ครับ
ได้เยอะ ผมบอกให้ผมบอกให้
อ่า
อืม
นะฮะ
นะครับ
ครับ
แต่ครับผม
ก็ตอนนี้ก็อย่างที่พี่บอยบอกว่าลงมาก็อยู่ฝั่งเดียวกับเต๋าช่วงนี้
ครับ อ่า
ก็วิ่งเขาเรียกว่าอะไรนะวิ่ง cut back วิ่งผลัดกันตลอด
ครับ
อ่า
ครับ
ครับ
นะฮะเรื่องของเต๋านี่คือมาทางซ้ายนี่เต๋าซ้ายก็ไม่เป็นเหมือนกัน
ครับ
อืม
อืม
ถ้าจะคอยเข้าไปก็ต้องเนี่ยพึ่งพี่บอย
ต้องต้องต้องพี่บอย
ซ้ายก็ต้องให้พี่บอย
เออ
นะครับ
เพราะส่วนมากเต๋าเขาชอบเลี้ยงตัดใน
นะฮะ
ตัดเข้าไป
อืม
พี่ปุ๊บให้เต๋าไปโอ้แหละปุ๊บเต๋าเลี้ยงตัดในไม่จ่ายพี่เต๋ายิงแม่งเลย
ครับ
เราก็ไปเติมเกอร์
เออ
อ่าฟรี
เออ
เออฟรี
ตีตีฟรี
เออบอกโอเคเต๋าดีมากโอเค
ฟรีรถเปล่าปึ๊ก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 
ไอไอถ้ามันไอถ้ามัน
ไม่ใช่อันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้คือเล่นแบ็คบางทีมันก็ต้องแลกกันอ่ะ
อ่า
ต้องเผื่อต้องเผื่อ
คือบางทีเราวิ่ง
อ่า
ไปก่อน
วิ่งตัวเปล่าเพื่อ
ครับ
อืม
ว่าดึงผู้เล่นของเขาออกไป
ดึง
อืม
อ่า
เออ แล้วก็ถ้าน้องมันยิงได้ดังโอเค
ครับ ก็ต้องดู
อืม
ก็แล้วแล้วแต่
ว่ามัน
choice เขา
ก็ต้องดูว่ามันว่ามันยิงดีไหม
แล้วแต่ช้อย ถูกต้องถูกต้อง
เออ
ยิงยิงออกก็ยังโอเค
ครับ
ครับ
ยิงแล้วประตูรับเขาสวนนี่เหนื่อย
เออเออเราอีกแล้ว
ต้องลงก่อนเต๋าอีกต้องลงก่อนคนยิงอีกแล้ววันนี้พี่นนท์เรามีกิจกรรมอะไรมาร่วมสนุกกับพี่บอยครับ
ครับผม วันนี้เราก็จะมาเขาเรียกว่ามาทดสอบพี่บอยเหมือนเดิม
อ่า
ครับ
นะ
อ่า
ครับผม
ฮะโดยการแข่งขันกับพวกเรา
เฮ้ย
อืม
จริงจริงจริง
คือให้สมมุติว่าเราเป็นคู่ต่อสู้
ถูกต้องนะฮะว่า
อ่า
จุดเด่นของพี่บอยเนี่ยในเรื่องของการเปิดบอล
ครับ
ครับผม
การจ่ายบอลนี่แม่นนะ
อ่าอ่าเนี่ย
มันต้องมีความแม่นยำ
แม่นนะฮะ
การครอสการอะไรอย่างงี้
ครับ
ครับ
แม่นนะครับ
รู้แล้ว
ครับ
รู้แล้วบอกหลายๆรอบนะ
อ่า
ครับผม
ฮะอ่ะ
ไม่ถามละอะไรวะ
เดี๋ยวไว้เบรกหน้าไหมเดี๋ยวเรามาร่วม
ครับผม
อ่า
สนุกกับพี่บอยเดี๋ยวพักกัน
ครับ
อ่า
สักครู่ครับ
ครับ
ครับผม
โอ้โห
โอ้โห
โดนโดนโคกสะโพกเลยนะ
โดนโอ้โห
อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่โคกธรรมดานะฮะ
ครับ
โคกเลย
เชอรี่ฮะ
เริ่มเลย
โอ้โห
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 สเปร์
มันไม่เตะตั้งแต่ทีแรกว่ะ
มา
อ่ะเข้าสู่เบรกนี้ครับ
ครับ
ครับ
เป็น
ผม
ผม
เบรกของเรียกว่าเป็นกิจกรรมสุดโหด
ถูกต้อง
อ่า
สุดหิน
ครับผม
ครับผม
นะฮะ
ใครที่มาออกและทำกิจกรรมเนี่ย
ครับ
อ่า
ส่วนใหญ่นะฮะ
ครับ
ครับ
ฉายแสงทุกคน
เฮ้ย อ๋อ หมายถึงว่ากำลังรุ่งโรจน์
อย่าเลย อย่าเลย
ใจเย็นเย็น
พี่บอยบอกกูรู้นะมึงจะเล่นอะไร
นะครับ
เออจะเล่นอะไร
กัน
อันนี้เรียกว่าเป็นกิจกรรมสนุกสนาน
อ่
ครับผม
ครับนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ลูกบอลเนี่ยเตะ
า
อ่ะ
ให้โดนพินโบลิ่ง
ครับ
ครับ
อ่า
นะ
ผม
พินโบลิ่งเราเตรียม
ที่เราเตรียมไว้แล้ว
ครับ
ครับ
นะครับพวกเรานะฮะ
แล้วนะฮะ
อ่ะ
ถูกต้อง
ของพี่บอยจะให้เป็นลูกทุเรียน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เตะตีนบวมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นะนี่ใช้ลูกฟุตซอล
ฮะ
อืม
ลูกฟุตซอล
ลูกนี้
ครับ
นะฮะเตะไปทดสอบความแม่นว่า
นะฮะ
กับ
อ่า
พี่บอยเนี่ยจะแม่นขนาดไหน
นี
เดี๋ยวแต่ละคน่เนี่ยต้องแข่งกับพวกผมทุกทุกคนเลย
ครับผม
อ่า
ครับ
ครับ
ใช่ไหม
mission
ถูกต้อง
คุณนอน
แรก
ถูกต้อง mission แรกเดี๋ยวเจอกับใคร
mission แรก
อ่ะ mission ของผมดีกว่า
ก่อน
ครับ
ครับ
เอาเป็นกติกาง่ายๆ เรียกว่าเป็นเป็น
อ่าอ่า
soft ๆก่อนแล้วกันนะฮะก็เป็นกติกาโบว์ลิ่งทั่วไป
ครับผม
แต่ว่าใช้เท้า
อ่า
ครับ
ดูความแม่นหน่อย
ครั้งเดียวล้มหมดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ฮะ อ่าถูกต้องก็
คนคนละหนึ่งครั้ง
คนละหนึ่งครั้ง
คนละหนึ่งครั้ง
อ่า
มีมี
ใครล้มเยอะกว่ากันชนะ
มีให้เก็บเขาเรียกว่า
เก็บ spare
เก็บ spare
เก็บ spare ได้
อ่า
อ๋อได้ได้ครั้งหนึ่ง
รอบหนึ่ง
อ่า
อ่า
สมมุติถ้าไม่ strike
อ่า
ครับผมเป็นเอา
ครับ
โอเคไหม
ใครจะคะแนนเยอะกว่ากัน
เป็นธรรมดาก่อนเอาเป็นเอาเป็นเลี่ยๆก่อนแล้วกันของผมเป็น
อ่าอ่า
basic basic ก่อน
เดี๋ยวลุยเลยไหม
นี่
อ่า
ลุยเลยดีกว่า
ลุยแล้ว
เอาเลยไหม
เอาเลย
เอาเลยเอาเลย
อ่าอ่าอ่ามามาเลย
ครับ พร้อมนะพร้อมนะพี่บอย
พร้อมพร้อมครับพร้อมครับ
นี่นี่นี่
นี่นี่นี่
ไม่พูดอะไรหน่อยพี่
คิดคิดว่าคิดว่าง่ายไหมเกมนี้
ไม่ง่ายครับ
อ่า
ไม่ง่ายไม่ง่าย
ไม่ง่ายแล้ว
เรานี่เรียกว่าการเปิดบงเปิดบอลเนี่ยซ้อมมาเนี่ยเป็น
อืมครับ
นับเป็นพันเป็นหมื่นครั้งใน
นี่
ครับ
การโยน
ครับ
นะฮะวันนี้ถ้าแพ้อาทิตย์นี้
โอ้โห
แพ้พวกผมนี่คือ
ใช่
จบเหมือนกันนะ
ครับ
เล่นเล่นโบว์ลิ่งไม่เก่งด้วย
อ่
อ่
นี่
า
เก่งอะไรปกติเก่งอะไรครับ
า
อืมเออ
เริ่มเลยดีกว่า
อันนี้ไม่ได้เตรียม
ยังไงก็ให้ผ่านโคกเลยนะ
อ่า
เนินเนินเนิน
อ่า
อ่าเนินเนินมามามา
อ่า
สำหรับกิจกรรมฟุตบอลโบว์ลิ่งในวันนี้นะครับพี่บอยจะต้องแข่งขันกับทีมพิธีกรของเราทั้งสี่คนนะครับซึ่งคนแรกที่จะมาแข่งกับพี่บอยก็คือเจ้าทิศของเรานั่นเองครับซึ่งด่านแรกก็ง่ายๆนะฮะเรียงพินแบบการเล่นโบว์ลิ่งทั่วไปครับแล้วใครที่เตะลูกบอลแล้วพินล้มมากที่สุดนะครับก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้
อ่ะเริ่มที่เกมแรก
อ่ะเดี๋ยวคุณอาทิตย์ก่อน
ครับ
ให้พี่อาทิตย์ก่อนเลย
นะครับ แปรเรียดเรียด
กติกาผมก็ต้องผมก่อน
ไปเรื่อยๆให้พินล้มหกพิน
นะ
นะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวมีเก็บ spare รอบหนึ่งแต่เดี๋ยวรู้รอบแรกก่อน
ได้ โอเคมาเริ่มเลย
จัด
อืม
โอ้โห
โอ้โห ลูกแรกเป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รู้ว่าเตะได้สองครั้งเลยเตะไม่โดนเลยฮะ
warm คือ warm หรืออะไรเนี่ย
เอาจริงแล้วอันนี้เอาจริงแล้ว
เอ้ย ไม่คือเมื่อกี้ก็เล็ง
เดี๋ยวมัน
เล็งเล็งนี่เลยเล็งสีขาวเลยเอ้ยเป็นเพราะใส่แว่น
เป็นเพราะใส่แว่นเปล่า
เออถอดถอดหน่อยถอดหน่อยถอดหน่อย
แต่ไม่ได้ละ อันนี้เดี๋ยวตามพี่บอยละ
แต่นี่ครั้งครั้งที่สองแล้ว
เดี๋ยว
อ่ะ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วทำไมเตะไม่
คนละสองครั้งเลย
อ่า
โดน
ทำไมฮะ โอ้ไปบอดอะไรมาตอนไหนวะนะ
สาสาธุแช่งแล้วนะ
แต่
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้เก็บ spare
ชมให้นิดนึงก็เลยเลย
ครั้งที่สองเป็นการเก็บ spare นะครับ
เก็บ spare หน่อย
อันนี้เรียก spare อีกเหรอ
อ่ะ
แล้วเต็มนี่เหลือ
spare spare
spare เหรอ
เดี๋ยว
อ่า
เรียกว่า
spare
spare เหรอ
ใช่ครับ
ลุย
เริ่มเลย
โอ้โห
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 มันไม่เตะตั้งแต่ทีแรกวะไม่เตะแต่ที
spare spare
เก็บ spare ฮะ
แรกแต่ว่า spare เนี่ยก็คือล้มหมด
ครับ
ล้มหมด
อ่า
เรียกว่า strike ไหม
ยังไม่ใช่เขาเรียกว่า
ไม่ไม่เรียกว่า strike ครับ
spare
ก็ล้มหมดในครั้งเดียวไง
จะได้แค่คะแนนแค่แบบเหมือนเออไม่เต็ม
ไม่เต็ม
อ้าว
อ้าวก็มันล้มหมด
แล้วจริงของพี่ทำไมเหลือแค่นี้
แต่เราแต่เราก็นับหกแหละเพราะว่าเพราะว่าอันนี้
เดี๋ยวเมื่อกี้มันกว้างกว่านี้ไหมอ่ะ
พิทิศสองรอบล้มไปเลยหก
ครับ
มาดู
อ่ะเอาเลยพี่ โอ้โห
โอ้ ย
เก็บอีกสองเนี่ยถือว่าแต้มเท่า
อ่ะ
อ่าเก็บสองแต้มเท่า
นะครับ อ่า
อุ่นใจแล้วอันนี้
ครั้งที่สองพี่บอย
ครั้งที่สอง
โอ้โห
โอ้โห
โดนโดนโคกสำเริง
โดนโคกโดนโคก
โดนโค้งนะ
มีมี replay ไหม
โดนโคกสูงเนิน
โดนโคก โคกสำเริง
อันนี้ไม่ใช่
เขาเรียกว่าโคกอะไรนะ
โอ้
อันนี้
โห
โอ
อันนี้
้
อันนี้ไม่ใช่โคกธรรมดานะฮะ
ครับ
โคกเลย
เชอรี่ฮะ
อะไรครับ
สามสามโคก
สามโคกเลย
โดนโคกสำเริง
เมื่อกี้มัน มันจังหวะบ้อลออกไปนี่ชัวร์เลยนะ
โอ
อ่า
ชัวร์เลยแต่มันไป
อ่า
เดี๋ยว
ติดไอ้ไอ้ขอบนี่นี่นี่มาอยู่นี่
เดี๋ยวถามก่อนพี่บอล
ครับผม
ใช่ นะถามหน่อยเป็นไงเกมแรกแพ้คุณ
เออ
โอ้โห
ทิชัยโต้ไป
อันนี้มันสนามผมหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห
อาจจะสนามแต่ว่าทุกทีจะไม่เคยเล่นเกมแปลกๆอย่างงี้
อ่ะ
อ่า
เออ
นะ
ไม่เคยไม่เคยไปขอบตรงนู้นไง
อ่า
เออเราเคยเล่น
คือถ้าเรื่องปัญญาอ่อนเนี่ยขอให้เป็นพวกเรา
แต่แต่พี่บอยเขามีโอกาสแก้ตัวไงสี่ในสามเกม
ครับผม
อืม
เนี่ย
อ๋อ
อ่าอ่า
เอ้ย
อืม
อ่า
เขาเรียกเขาเรียกไงเขาเรียกไง
สามในสี่สามอีกสามในเกม
อีกสามเกมเนี่ย
สาม
ที่เหลือ
ถ้าพี่บอย
เกม
อ่า
ชนะหมดเลยเนี่ยคือพี่บอยชนะทีมเรา
อ่า
อ๋อ
เกมแรกอาจจะแพ้เราไปก่อนอ่า
อ่าครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปเจอเกมที่สองเลย
เกมที่
ได้
จะเจอกับใคร
สองเลย
เกมที่สองผมก่อน
เจอกับใครเจอกับคุณมุก่อนเลย
ตั้งตั้งตั้งพินแบบกลมวงกลม
อ่า
วงกลม
มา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 
ในเกมแรกเจ้าบอยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปอย่างน่าเจ็บใจครับผม และในเกมที่สองต้องเจอกับหนุ่มหน้ามนคนเจ้าเล่ห์อย่างน้องมุของเรานะครับ กับการเรียงพินเป็นวงกลม เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับว่าในเกมนี้ผลออกมาจะเป็นอย่างไร
เกมที่สอง
อ่าของน้องมุนี่
มิของมูใช่ไหม
จะตั้งเป็นวงกลม
ตั้งพินแบบวงกลม
ครับ
อ่า
อ่าผูกพินเหมือนเดิม
ผม
กติกาคือเตะเลี่ยนๆเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับ
ครับ
เตะเตะยังไงก็ได้ให้ล้มหมดอ่ะ
อืม
ถูกต้อง
อ่า
อ่า
เลย
ถามพี่บอยว่า หนักใจไหมพี่สำหรับไอ้วงกลมเนี้ยแล้วยิ่งเราเตะไปโดนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ
คือเตะเตะ
เออ
เล่นตอนประถม
ได้นะ
นี่นี่ถามเรื่องความหนักหนักใจไหมเมื่อกี้แพ้ไปแล้ว
ครับ
อีกสามเกมต้องชนะนะ
ไอ ไอวงกลมไม่หนักใจหนักใจไอเนินเมื่อกี้ครับ
ติดใจโคก
ไอเนินไอเนินเออไอเนิน
อ่า
โอ้สำราญอ่ะ
นี่แหละ เออ
โคกสำลัก
เอาละเริ่มเลยนะ
อ่ะ
เดี๋ยวผมเริ่มก่อนเหมือนเดิม
น้องมูเริ่มก่อน
กดดันพี่บอยก่อนเหมือนเดิม
ครับผม
เอายังอ่ะ
เอาดิ
เอาแล้ว
ไม่มีใครเบรกก็เบรกตัวเอง
เฮ้ย
โอ้ย
อ่อยเหยื่อหรือเปล่า
มาเหมือนอาทิตย์เลย สักพักกด
มาเหมือนอาทิตย์เป๊ะ
ลูกที่สองลูกที่สอง
สักพักกดไปหก
ลูกที่สอง
อันแรกไม่โดน
เขาเขาเรียกว่าสเปซ
ส
สแปร์
แปร์
ของส้มอ่ะ
สแปร์สแปร์สแปร์
ขอ
เนี่ยไม่ใช่สปอนเซอร์มึงก็เอาเข้ารายการเนาะไอ้เหี้ยมุ
เฮ้ย บอยล้มอันเดียวพอพี่
โอ้โห อันเดียวพอ
ไม่
แต่ไอ้โดนก็คือ
ไม่ต้องเยอะ แหมมุไม่โดนเลย
ไม่ ลูกที่สองมุก็ก็ไม่ผ่านโคกสำราญเหมือนกัน
คือพยายามพยายามหนี
เออพอโดนตรงนั้นแล้วมันเด้ง
ไปเพราะโคก
อ่า
ข้ามมันนะ
ใช่เพราะนั้นต้องทำยังไงก็ได้ให้อาจจะยิงเพื่อให้บอลมันโด่งแล้วก็ไปตกหลังเนิน
อ่า
ชนะผมเลย
พินเดียวคือชนะนะโอ้น่า
ถ้าครั้งนี้ล้มหนึ่งอันก็ครั้งที่สองไม่ต้องเตะละ
เออ
อ่า
ชนะไปเลย
ถูกต้องครับ ครับผม
อันนี้ผมผมตั้งชื่อได้ไหมลูกเตะขาแปดน่านี่
อ่ะ อ่าใครใครตั้งวะ
ครับ
เป็นยังไง
นี่
อ่ะ
ต้องรอ
ดูดู
มา
ดูต้องรอดู
อันเดียว
โอ้โห
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ ไม่
มันมันมันเพล็ดอย่างที่ไอ้นนท์บอกจริง
ไม่ใช่ curve มันไม่ไปเลย
ไปไปตัดแว่นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไงวะเนี่ย
คือยื้อหรือเปล่า
อ่าเยอะเยอะเยอะ
อ่ายื้อยื้อยื้อ
แกล้งเพราะว่าแค่อันเดียวก็ชนะ
อันเดียวก็ชนะแล้ว
อันเดียวก็ชนะ
บิวซะเยอะลูกนี้ไม่โดนนี่เสียชื่อเหมือนกัน
ถ้าเราเสมอเราเรานี่เตะใหม่ไหม
มีดิวดิว
อ๋อ
อ่า
มีดิวเดี๋ยวดิ
เออ
อ๋อ
วอีกคนละที เขาเรียกอะไรนะ Saturday
Saturday Saturday Saturday
อ่า
เดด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 
นั่นวันเสาร์นะฮะ พร้อมแล้วได้เลยครับพี่บอย
เฮ้ย มันตรงอีกแล้ว
เดี๋ยว
กูว่าปิดรายการ
ก่อนที่ก่อนที่ประธานสโมสรจะมาเห็นกูว่าเราเลิกก่อนดีกว่า
ครับ
ยาก
เออนี่แหละมาเลย
คนละครั้ง
คนละครั้ง
อ่านี่คนละครับคนละครับ
คนละครั้ง
sudden death เลย
เดี๋ยวนับพิน
นับ
ใคร
ที่ตก
พินที่ล้มมากที่สุด
ล้มเยอะกว่าอ่า
ชนะเลย
อ่าอ่า
เออ
โอ้โห
อุ้ยเฮ้ย
โห
เฮ้ย
ยังไม่ลง
แค่แกว่งแกว่ง
ไม่ล้ม
แค่แกว่งแกว่ง
เอาวะ
ยัง
เฉียวเดี๋ยว
ดวงตอนนี้มาทางพี่บอยแล้ว
มาทางมา
ถูกถูก
มาทางพี่บอยแล้ว
ทางเราแล้ว
นิดเดียว
นี่ไง
โอ้โห
นี่นี่นี่
แตกกระจายนะฮะ
ไป ตั้งแต่แรก
เยอะเยอะ
โคกแตก
ฮะ
อย่างนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้วไง
มันไม่ได้จริงเมื่อกี้มันเตะออกซ้ายออกขวาหมดเลย
โอ้โ
อ๋
เอออันนี้
ห
อ
มันนะ
พอพอพอเรารู้ระยะแล้วเนี่ยก็กินง่ายๆ
แพ้
อ่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
อ่า
หนึ่งต่อหนึ่ง
เดี๋ยวเราเสียเสียหน้ากันถ้าเรา
อ่า
อ่าแล้วเดี๋ยวเตะไปไม่โดนเลยมันนะ
ไม่ผมผมเต็มที่ผมเต็มที่
อ่าโอเคโอเค
เออ
หนึ่งต่อหนึ่งแล้วตอนนี้
หนึ่งต่อ
โอเค
อ่ะ
หนึ่ง
เดี๋ยวดูเกมต่อไป
ทีมพิธีกรกับทีมพี่บอย
อ่า
ครับผม
ทีมพี่บอยมีใครฮะ
มีพี่บอย
มีพี่บอย
เออ
หนึ่งต่อหนึ่งเกมต่อไปเกมอะไรครับ
เกมต่อไป
ครับ
ของใครของใคร
ขอเป็นผมผมก็ได้
เชิญคุณ
อ่ะ
ขอเป็นผม
โอเค
ผมนี่จะชอบการเขาเรียกสะท้อนกลับ
นี่
อ๋อ
ไม่ว่าเราจะเด้งอะไรไปนะเราเด้งกลับ
เด้งเด้ง เด้งกลับเด้งกลับ
อ๋อ
อ๋อต้อง
ไม่ใช่
อ่าเหรอ
เดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าเป็นไง
ชอบ
รอดูรอดู
ชอบชอบการชอบการเด้งกลับ
อ่า เรียกว่าเป็นวิถีผกผัน
ถูกต้อง อ่า
ครับผม
อ่า
เดี๋ยวดูเลยเดี๋ยวดูเลย
ครับ
จริงๆ
โอ้โห
ตูดยาวเลย
อาชีพเสริมเลย อาชีพเสริมมันไม่ถึงเลย
จ่ายพี่บอยด้วย
หลังจากที่เราทำความคุ้นเคยกับฟุตบอลนะครับ ทั้งหัวแล้วก็ทั้งเท้านะครับ วันนี้พี่ชวนก็จะมาสอนเรื่องการทรงตัวนะครับ วิธีง่ายๆนะครับของการฝึกทรงตัว วิธีที่หนึ่งคือ การมองไปที่ลูกบอลแล้วก็เอาเท้าของเราเนี่ยสัมผัสไปที่ลูกบอลแบบนี้นะครับ ถ้าน้องๆคนไหนนะครับที่ฝึกการทรงตัวอยู่ที่ได้แล้ว พี่ชวนแนะนำให้ ฝึกการทรงตัวถอยหลังบ้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างหน้าอีกที ทักษะแบบนี้นะครับ จะทำให้น้องฝึกการทรงตัว แล้วก็มีต้นขาที่แข็งแรงแบบพี่ชวนครับ
ต่อเนื่องจากเบรกที่แล้วนะครับ เจ้าบอยศุภชัยคมศิลป์แข่งขันฟุตบอลโบว์ลิ่งกับทีมพิธีกรเอาชนะไปหนึ่งเกมและแพ้หนึ่งเกมครับ ซึ่งในช่วงนี้จะต้องทำการแข่งขันในเกมที่เหลือสำหรับผู้ที่จะมาแข่งขันกับเจ้าบอยนะฮะก็คือเจ้านนท์บางรักนั่นเองครับ ซึ่งมาในกติกาการวางพินแบบกลับด้าน และต้องเตะลูกบอลให้กระเด้งกับกำแพงนะครับ เพื่อมาเก็บพินให้หมดสำหรับเกมนี้ถือว่ายากพอสมควรครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าบอยจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่ครับ
อ่ะ
เกมที่สาม
เกมที่สาม
Mission ที่สาม
ตอนนี้เสมอกันหนึ่งหนึ่ง
ครับ
ครับ
เกมที่สามนี่พี่นนท์
อ่า
บางรัก
ครับ
นี่เกมนี้จะเป็นการชิ่ง
เตะให้โดนชิ่งโอ้ย
ครับ
เราต้องเตะให้ไปโดนชิ่งแล้วมาล้มโดน
ครับ
ให้มาโดนอ่า
พินอ่า
คือไม่จำเป็นต้อง
ถ้าโดนพินก่อนโดนชิ่งเนี่ย
ลอย
ไม่ได้
ไม่
ไม่
ผิด
นับนะ
ได้ไม่ได้
กติกาไม่นับ
ไม่นับนะ
แล้วจุดจุด
ไม่จำเป็นต้องลอยนะ เราจะไปตามเนี่ยระนาบเส้นเลย
อ๋อจุดจุดเส้นตรงนี้ใช่ไหม
อ่า
ถูกต้อง
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้
อ่า
ใช้เส้นขาวเนี่ยเป็นเป็นเป็นที่
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ตั้งบอล
คือจะไปตรงนู้นก็ได้
ได้
ได้
อ๋อ
เออ
แล้วแต่มึงอะ
เออ มันไม่มีคนโง่ตรงนู้นหรอกนะแต่เกมนี้เดี๋ยวผมให้พี่บอยเริ่มก่อน
คือกัน ง่ายๆ แคนนอนจากขอบปูนเข้าพินแค่นั้นเอง
อ่าทำชิ่งเป็นการ
อ่า
ครับผม
กระทบชิ่งเดี๋ยวเกมนี้ให้พี่บอยเริ่มก่อนบ้าง
นะฮะ
ครับ
อ่า
ครับ
พี่บอยพร้อมไหมพี่
พร้อมครับ
มา
มั่นใจไหมพี่กระทบชิ่งเงี้ยเหมือนเหมือนการทำชิ่งกับเพื่อน
มา
เออ
ไม่ค่อยชิ่งนะปกติ
นี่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 
นี่นี่ชิ่งบ่อย
มา
ยิงหญิงเลย
พร้อมเลยไหมฮะ
ครับ
อ่ะ เอ้
โอ้โห เก็บไปหนึ่งพิน
ย หนึ่งพิน
อันนี้คือบอกบอกตรงเลย
เออ
ได้เท่านี้
อ่า
เก็บไปหนึ่งพิน
นี่นี่ เก็บไปหนึ่งพิน
ครั้งที่สองครั้งที่สองครั้งที่สองต่อเนื่องเลย
เก็บไปหนึ่งพิน
ครั้งที่
ครับ
แล้วเดี๋ยวนับพินรวม
สองครับ
เดี๋ยว
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นชิ่งมาใช่ไหมเหลี่ยมเหลี่ยมนี้
อ่าเห็น
เราต้องขยับเข้ามาหน่อย
นี่นี่เหมือนการแก้สนุก
นิดเดียว โอ้ย
โดนโคกสำราญ
โดนโค้งสำราญอีกแล้ว
โคกสำราญ
มันมีโค้งสำราญอยู่ โอ้หนึ่ง
อันนี้คือสรุปเลยว่าพี่บอยเก็บไป
โอ้โห
ถ้าดูภาพช้านี่มีน่าตกใจด้วยเหรอเฮ้ย
ได้แค่หนึ่งพิน
แต่ผมว่าหนึ่งคะแนนน่ะมีสิทธิ์ชนะ
คุณนนท์
ครับ
ยังไงฮะ
ผมไม่เตะผมไม่เตะได้ไหม
ขอไม่เตะเหรอ
ทำไมอ่ะ
ผมสงสารชื่อเสียงพี่บอยผมบอก
เอ้ ย
ผมบอกตรงผมบอกตรง
แต่มันเป็นเกมการแข่งขันฮะ
ฮะ
เรา
อ่า
ต่อต่อให้พี่
ต้องแข่ง
นะ
นนท์ปะล่ะต่อให้พี่บอยเขาหน่อย
อ่า ต่อต่อให้
ยิงครั้งเดียวไหมล่ะ
ไม่เอาอะ
กลัวแพ้เหมือนกัน
เอาทำไมล่ะ
เห็นชิงเห็นชิงยัง
เอายังเอาแล้วนะ เอานะ
เห็นไหมชิงชิงนู้น
เอาละ
เหมือนการแก้สนุกอย่างหนึ่ง
โหสบายมาก
ชิงชิงอ่า
ถ้าเรื่องสายตา
ชิงชิงชิงนั้นอ่ะมันจะโดน
อ่ะคุยก่อน
ขอเลย
จับมัดมือมัดตีนไว้
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
คืออายเขาไหมว่าเขาตั้งเยอะ
ตาได้ไหมเนี่ยสายตรงสายตาได้ไหมเนี่ย
อะไรอะ
ทีแรกนี่ยังไงอ่อยอ่อยอ่อยเอ้ยพินอยู่นู่นอ่อยใช่ไหม
ฮะ อ่อยให้
อ่อยอันนี้ดูทีที่สอง
โอ้
เขาเรียกว่าการเก็บสแปร์
อ่ะฮะเร็วฮะตอนนี้ฝนตกอะฮะ
ครับ
ตูดยาวเลย
เดี๋ยว
ตูดยาว
ตัวอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่งครับ
มันไปทำฉากกับไอ้
สรุปคือ
ไอ้พิมพ์ได้ยังไงวะ
เดี๋ยว คุณเข้าใจกติกาไหมเนี่ย
อ่ะกติกาเป็นไง
ก็คือว่า
กติกาคือว่าต้องเตะไปกระทบชิ่ง
ให้ให้กระทบชิ่ง
อ่า
ครับ
ให้โดนพิน
ไม่ใช่แค่นั้นนะต้องให้กลับมาโดนด้วยอ๋อ
อ๋อผมคิดว่าให้ให้ผ่านไง
อ๋อให้
อ๋อ
ใครไม่ล้มชนะ
ไม่มีสักคะแนน
เข้าใจอย่างนั้นอืม
โอ้
ความหวังอยู่ที่ผมแล้ว
สรุปคือเกมนี้
ครับ
พี่บอยชนะ
พี่บอยชนะ
โอ
โอ้พี่บอยหนึ่ง้คะแนน
พี่บอยขึ้นนำสองหนึ่งแล้ว
โคตรเซ็ง
เดี๋ยวรอดูเกมสุดท้าย
เกมสุดท้าย
เดี๋ยวแล้วอันนี้เกมเขาเลยนะเนี่ย
ครับผม
เออเกมเขาเขาเป็นคนเลือก
เกมเขา
คิดเองด้วย
เองใช่
กะว่ากินแน่
เออ
แล้วไม่โดนเลย
ครับ
แม่เรียกว่าถ้าดีทีเหลวครับสำหรับพิธีกรของเราทำให้เกมนี้ครับเจ้าบอยศุภชัยคมศิลป์เก็บชัยไปได้อีกครั้งนะฮะและในเกมสุดท้ายนะครับจะต้องเจอกับเจ้าแห่งความเจ้าเล่ห์เพทุบายอย่างไอ้ป้อมสังนะบอสแห่งความชั่วร้ายแห่ง Outbreak ซึ่งมากับการเลี้ยงพินแบบเกรียนนะครับแถมยังต้องใช้ลูกโด่งเก็บพินเท่านั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเกมสุดท้ายของกิจกรรมนี้ผลออกมาจะเป็นอย่างไรครับ
เข้าเกมสุดท้าย
เกมสุดท้าย
mission สุดท้ายของบอสของบอส
อ่านี่เป็นหัวหน้า
ฮะ
อ่าชนะเราเสมอพี่บอยถือว่าสูสีกัน
เออ
ชนะเพื่อเสมอ
เออ
อ่า
กู้ศักดิ์ศรีของทีมพิธีกรเรา
อ่
อ่
คืนมา
า
ากติกาเกมสุดท้าย
ครับ
ว่าไงพี่ป้อม
เราต้องชิปใช่ไหม
อ่า
ชิปบอล
อ่า
ต้องชิปอย่างเดียวนะครับจะตกแล้วโดน
ครับ
อ่า
โดนแล้วก็ค่อยตกอะไรยังไงก็ได้แล้วแต่
อ่า
ก็ได้
ให้ไปโดนพิน
อ่า
แต่คือบอลออกจากเท้าเนี่ยต้องลอย
แต่สังเกต
ต้องลอยขึ้นมาแล้วก็ตึ๊กอย่างนี้
ต้องลอย อ่
อ่
อ่า
าแต่สังเกตนะว่าพินเรา
า
สังเกตพินเราจะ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 ตั้ง
จะตั้งเราตั้งยากหน่อย
ยากหน่อยนะครับจะมีอันนึงที่ห่างจาก
อ่า
ฮะ
เพื่อนอยู่
ครับ
ห่างจากกลุ่มอยู่
อืม
นะครับที่ทีเดียวเนี่ยอาจจะตกไม่หมด
ครับ
อ่า
เด้งเด้งกี่ทีเด้งกี่ทีก็ได้ใช่ไหม
กี่ทีก็ได้
เมื่อกี้โดนโดนบอลไม่เอาดีกว่า
<laughs> ตัวตัวล่องจุน
ตั้งให้ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะพี่บอยพร้อมแล้วเริ่มเลยพี่
นี่นี่นี่
เอ้ย ทีแรก
เฮ้ยตกอันนี้อันนี้น้ำหนักไม่ได้แล้วนะ
อ่อยให้เหมือนเดิม
อันนี้น้ำหนักไม่ได้พี่น้ำหนักไม่ได้
ท่าทางจะสูสีกับกูสอง
ครั้งที่สอง
โอ้โหนี่อะไร
อ่า อันนี้คือหนักกว่าเมื่อกี้อีก
อ่ะ
อ่ะ
พร้อมแล้วพินเราพร้อมแล้วเมื่อกี้พี่บอยไม่ล้มเลยสองครั้ง
ผมล้ม
อันเดียวเราก็ชนะอ่ะ
เอายัง
เอาเลย
ดูเลย
อ่ะ
ชิปนะ
เฮ้
เฮ้ย
ย
ฟาวดิ
เอามาพี่
เอามันตกก่อนไม่ใช่เหรอ
มันตกก่อน
อ๋อต้องให้ตกไปโดนตกไปโดน
ไม่ได้ ตอนเออตั้งใหม่
ตั้งใหม่
คือ
ได้อีกทีหนึ่ง
ได้ทีหนึ่งเมื่อกี้ผิดกติกา
โอ้
เออเอาดิ เอาเลย โอ้
โห
ต้องต้องมีดวล
ต้องดวล
ต้องดวล
เพราะฉะนั้น
ครั้งต่อครั้งใครล้มเยอะกว่ากัน
อ่า
อ่ะ
ตามพี่บอยนะครับพี่ เดี๋ยวสี่เอ้ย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 
ไม่ลงไม่ลง
ไม่ได้
ไม่โดนอันนี้ไม่โดน
ทีแรกไม่ได้ทีแรกไม่ได้
ไม่โดน
พี่บอยนี่ ความกดดันอยู่ที่พี่บอยแล้ว
อ่า
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วโอ้ย
ตกก่อนอีกแล้ว
ตกก่อนนะ
อันนี้คือไง
ไม่ไม่ได้ถูกต้อง
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้
ถึงพรุ่ง
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
เมื่อไหร่ครับ
รองเท้าขาดหมดเลย
พี่เจงั้นตั้งมัวๆแบบนี้ ได้ ได้แล้วต้องได้แล้ว
ๆเออ
กล้องจับไม่ทันนะ
อ่ะเอ้ย
ผมจะได้อีกทีนึง
พี่ขวางอะเด็ก
เมื่อกี้พี่บอยก่อนอันนี้ตามพี่ป้อมไงตามพี่ป้อม หมูตั้งพินหน่อย
ถ้าผมล้มหมดก็คือเสมอ
เสมอ
เสมอถ้าผมล้มหมดก็คือหนึ่งหนึ่งไปเลย
โอเค
จบ
อะไร
ก็ผมหนึ่งแต้มพี่บอยหนึ่งแต้มพี่บอยก็ชนะอยู่ดี
คือถ้ากูเป็นคนตัดกูคงจะงงเหมือนกันนะ
เอ้ยเมื่อกี้มันล้มหมดได้ไงวะ
มันกระเด็นพี่พินอันนี้มันขยับ
นี่ไง
โอ้โหทีเดียว
และแล้วนะครับหลังจากที่ยืดเยื้อกันมานานบอยศุภชัยคมศิลป์ก็อาศัยความสามารถที่เหนือชั้นกว่าสามารถเก็บชัยชนะไปได้สรุปผลกิจกรรมนี้นะครับเจ้าบอยชนะสามเกมและแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ
โอ้โหจบไปแล้ว
จบไปแล้วฮะสำหรับเกมปัญญาอ่อน
เขาเรียกว่าเกมทดสอบความแม่นยำ
ครับผม
นะฮะ
ถ่ายกันตั้งแต่สิบโมงเช้าอ่ะนี่จะห้าโมงเย็นแล้ว
แดดหมดแล้ว
นะฮะมันยากจริงๆ
อ่ะ
คนธรรมดาไม่สามารถทำได้
นี่ต้องคนยังไง
นอกจาก
พิเศษพิเศษ
เราเล่น
คนพิเศษ
คนพิเศษคือเก่งแบบพิเศษ
พิเศษ
ไอ้
นะฮะสรุปเกมพี่บอยชนะไปสามต่อหนึ่งเกม
เออ
ปรบมือให้พี่บอยหน่อยครับผม
ยอมจริงๆเรายอมจริงเกมนี้เราฝึกมาสี่ปี
สี่ปีเลย
มึงได้แค่นี้
ได้แค่นี้
นี่เขาไม่ได้ฝึกอะไรเลย
พี่บอยไม่ได้ฝึกมาเล่นได้ชนะเราเฉย
เออ
แสดงว่าเราเนี่ยแสดงว่าพี่บอยเนี่ยเป็นคนไม่ธรรมดา
มีคุณอาทิตย์คนเดียวที่สามารถชนะพี่บอยได้
ฟุกฟุก
ปล่อยให้
อาทิตย์ซัดเต็ม
แม้แต่ระดับบอสอย่างผมเนี่ยยังยังแพ้
นี่
ถามพี่บอยเดี๋ยวเป็นไงบ้าง
เมื่อกี้เราเล่นกันโอ้โหโคตรนานเลยนะ
สนุกเลยพี่ พี่ก็ไม่เลิก ผมก็ไม่เอา
เป็นไงบ้างครับ
ต่างคนต่างไม่อยากชนะกัน
ตายแล้ว
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมสนุกกับทางรายการ
อ่ะ
ก็ยินดีครับแล้วก็เฮฮาปาร์ตี้เหมือนเดิมก็ขอบคุณที่มีรายการดีๆบันเทิงอย่างนี้ให้แฟนบอลได้ดูครับผม
ครับ ไม่ได้มาชดอะไร
อันนี้ชมโอ้โหชมดูดิเอ้ามีรายการนี้มีใครเครียดบ้าง
เออ
ดูไปยิ้มไป
เออ
ยิ้มไปหัวเราะไป
ครับ
กัดฟันพูด
ชิปสามชิป
กัดฟันขาวเลย
ชิปครั้งที่สามไม่โดนนี่ก็เครียดเหมือนกัน
เครียดเหมือนกัน เพราะว่ารองเท้าขาดหมดแล้ว
ถือว่ายากไหมพี่เวลาชิปอะไรอย่างเงี้ย
ยากครับคือลูกบอลกับมันมันไม่เหมือนกับเตะบอลจริงๆ
กับการเปิดบอลจริงๆนี่เรียกว่าเป็นไงพี่
คนละคนละเรื่องนะ
คนละอย่างกันคนละแบบกันครับ
คนละอย่างนะ
อืม
ลูกบอลด้วยอะไรด้วยครับอันนี้แต่ว่ามันมีเป้าให้ให้เราเหมือนกับว่าต้องโฟกัสไปที่
อืม
อ่
นั่น
อืม
อื
า
มยิงยากเข้าไปใหญ่
ครับ
นะฮะ
อันนั้นมีเพื่อนเพื่อนยังวิ่งไงอันนี้มันเป้ามันไม่วิ่งไง
อ่า
อ๋อเป็นเป้านิ่งเลยอันนี้
อืม
อ่ะเดี๋ยวให้พี่บอยฝากถึง
อ่า
แฟนบอลหน่อยครับให้เข้ามาให้กำลังใจทีมออกรัฐหน่อย
ครับ
อ่า
ครับผมก็ฝากถึงแฟนบอลชาวกระต่ายแก้วนะครับก็ช่วงนี้ฟุตบอลก็กลับมาเตะกันอีก
ครับ
ครับ
ครั้งหนึ่งหลังจากที่หยุดไปก็ในช่วงเดือนนี้ก็มีอีกสี่แมตช์ก็ขอให้แฟนบอลเนี่ยเข้ามาชมมาเชียร์กันเยอะๆครับก็จะพยายามทำผลงานให้ดีเก็บแต้มให้ได้ทุกนัดให้ทุกคนมีรอยยิ้มหลังจากแมตช์การแข่งขันทุกแมตช์ครับผม
ครับนี่
โอ้โห
ยอด
เอาดิ
อะไร
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
กูเป็นพี่บอยกูเขินเลยนะ
ขาดใจ
เหมือนมันตบมือประชดกูยังไงก็ไม่รู้ ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ต้อง
พูดซะสาระเลยสุดท้ายโดนไอ้พวกแค่นี้เล่น
เออ เออก็บอกแล้วรายการนี้ไม่มีเครียดดูพอเราพูดมาเป็นทาง
โอ้
คือ
ทางการอะไรนิดนึงก็นะ
ทำหน้าอะไรเขา
เออ
คือเอากระบุงกระบายเลย
เออ เออ
อ่ะ
นะ
วันนี้หมดเวลาแล้ว
อ่ะ ขอบคุณพี่บอ
เออ
ครับผม
ยมากๆครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
ผม
พี่บอยครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับพี่
ครับยินดีครับ
ขอบคุณครับแต่
ขอบคุณครับ
โอกาสหน้าเดี๋ยวร่วมสนุกกันใหม่
เดี๋ยว เดี๋ยวมีทำโทษหน่อย
อ่า
อ่าเดี๋ยว
เราทำโทษทำโทษ
มีทำโทษหน่อย
เดี๋ยวให้
เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกัน
อ่ะ
นี่นี่นี่
อ่า
ละ
ที่นี่อ่ะพี่
ให้ให้
เออ
ให้ทำโทษ
อ่า
ให้ทำโทษบอสใช่ไหมในฐานะ
เออได้บอส
เฮ้ยเดี๋ยว
ที่ทีมเราแพ้
เออ
เออ
ยังไงดีครับพี่บอยยังไงดี
ไม่เห็นบอกอะไรเลย
ฮะไม่มันเป็นการนำโทษ
อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ
อาบน้ำอาบน้ำ
ให้อาบน้ำเดี๋ยวไปดูกันครับว่าการอาบน้ำเป็นไงทิ้งท้ายรายการเรา
อาบน้ำอะไรเปียกโทรศัพท์
ลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปไปกับพร้อมกับทำโทษเลยแล้วกันอ่า
ไปดู อ่าดู
ไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งทำนะ
ครับไปยัง
ทำไมน้ำมันแรงอย่างวะพี่
ครับไปยัง อาอาชีพเสริมเฮ้ย อาชีพเสริมครับต่อไปครับเลิกเล่นก็ไป
มาเร็ว
เปียก
อยู่อย่างเงี้ยแหละ
ผมเปียกผมออกไปข้างนอก
เอายัง
เอาเลยพี่
หนึ่งสอง โอ้โหมันไม่ถึงเลย
ตามพี่บอยด้วย โอเคครับขอบคุณครับ